สวัสดีจ้า นี่มาพาพี่น้องเบิ่งบักทันนะจ้ะเด้อทันพุทรา พุทราพันธุ์จัมโบ้พุ่นจ้ะมาเพิ่นอยู่สูงๆพุ่น เห็นบ่พี่น้องโอ้หน่วยบักใหญ่ ดกอยู่เด้อจ้ะ พุทราจัมโบ้ หน่วยอ้นต้นเอ็นเตนอยู่สูงๆพุ่น ตัวนี้จังอยู่ต่ำตัวนั้นสูงได้แงนเบิ่ง หมากใหญ่หมากน้อยกำลังดก ปีนี้ดกกว่าปีกายนี่จ้ะ กายนี่บ่ดกปานใด ปลูกใหม่ ปีนี้ดกขนาด หน่วย ทอบักสีดานี่พี่น้อง จัมโบ้เลย ฝากกดไลค์กดติดตามแน่เด้อจ้าช่องสมศักดิ์เจริญฟาร์ม Channel จ้า นี่พามาส้มหมักกระทัน พุทราพันธุ์จัมโบ้จ้ะ พุทราจัมโบ้ ลูกโตโต นี่พามาส้มหมักพุทรา หมากน้อยเพิ่นตะดุนล่ะบ่ได้ถ่ายเบิ่งเท้าหมากมันใหญ่โลดพี่น้อง หมากใหญ่เพิ่นสูงๆ โอ้ยสูงขึ้นมันสิได้กองไว้พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยถ้าสิเก็บถึง ปีกายนี่ก็ดกบ่หลาย เป็นแต่ที่ต่ำๆ พอได้แต่กิน นี่เก็บไปหลายหน่วยละ งาคือหัก อ้าว ลมแห้งนะจนงาหักบ่ โอ้ ลมพัดงามันหัก งาบ่ทันก็หักมันพี่น้องเอ้ย หมากก็หล่น ปีนี้มันดกก็สิบ่หน่วยใหญ่บ่นี่ มันหลาย กายนี่หน่วยบักน้อย กำลังหมากขาว เก็บไปเบิ่ง คนก็มาลักเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่เฝ้า ธิดาก็มาลัก ย้อนลงไปทางสา มันเก็บไปแต่หน่วยใหญ่ๆ ส้มพุทราจัมโบ้นำกันจ้า พุทราจัมโบ้ อู้อยู่สูงเหมือนกันเลี้ยวบ่เห็นคัก ผ้าใบ กำลังสิใหญ่ มันออกขาวแล้ว ขาวจะเก็บได้นะ ไปถ่ายรูปมาจากกรุงเทพพี่น้อง ถ่ายรูปมากินซะก่อน จังสิขาย เหลือกินจังสิขาย เพิ่งเป็นหมาก ปีที่สอง ปลูกพร้อมกับบักซีดา อ้าวนี่ก็งาหักอีกแล้วอ๋อสร้างว่าแถวบ้านนี่ งาบักท่านก็หักพี่น้องเอ้ยอ้าหน่อยหนึ่งอยู่สูงหุ่นพี่น้อง เดี๋ยวไม่ต่อย ฉีดยาบ่ทั่วถึง อยู่สูง หมากดกหลายก็งาหัก นี่ แต่มันหน่วยใหญ่จังไดก็หัก ถ้าลงไปเบิ่งทางสายเนาะ เพิ่นย้อนลงมาทางสา สาก็น้ำบกหมดแล้ว บ่มีปลาแล้วหมดแล้ว สาจัมโบ้จัมโบ้พุ่นจ้ะ ปลูกไว้หัวเถียงนา สูง ปลูกไว้ใกล้ๆเถียง นาโมเดิร์นเรานี่ล่ะจ้ะ ใกล้ๆเถียงพอได้เก็บกิน สารบ้านนา ปลูกไว้เฮ็ดไว้พี่น้องเอ้ยอยากก็ได้กินเฮาบ่ ขายก็เอาไว้กิน ข่าตะไคร้ก็ได้ขาย เก็บไปขาย ก็ได้ใส่ย้อนอยู่ อ่ะ ดีก็บ่มีแนวเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ อืม ต้นหญ้า ออกจากกระทันก่อน โอ้เก็บไปว่าหันบ่เห็นพี่ นี่นี่ขาว ใช่ป่ะ นี่ค่ะ อ่ะเก็บมาเลย ใช่แล้วนะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วจ้าสวัสดีจ้า